สิ้นนักแสดงอาวุโสมานพ อัศวเทพ จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบหก ปี บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์แจ้งข่าวเศร้า สิ้นดาราอาวุโส มานพ อัศวเทพ จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบหก ปี ปิดตำนานอีกหนึ่งดาวร้าย ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าวงการบันเทิงไทยกับการสูญเสียดาวร้ายในตำนาน ดาราอาวุโสมานพ อัศวเทพ จากไปในวัย แปดสิบหก ปี โดยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เป็นผู้แจ้งข่าวร้ายนี้ทางเฟซบุ๊ก ระบุว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยการจากไปของ อามานพ อัศวเทพ รายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ สำหรับมานพ อัศวเทพ มีชื่อจริงว่า วิริยะ จุรมกร ชื่อเล่น ยะ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิริอายุ แปดสิบหก ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร จบจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบ เคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุด เป็นพลขับประจำตัว จอมพลถนอมกิตติขจร ได้รับยศพันจ่าเอก มานพ เริ่มเข้าวงการภาพยนตร์ใช้ชื่อว่า นาวิน เทพโยธี แสดงเป็นพระรองเรื่องแรกคือ นางสมิงพราย แสดงเป็นพระเอกในเรื่อง พิชิตทรชน แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จึงเป็นดาราสมทบอีกในเรื่อง เพชรน้ำผึ้ง หลั่งเลือดแดนสิงห์ กระทั่งพลเรือโทบัณฑิต สุวงศ์ แนะนำให้ไปพบพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคลกับหม่อมปริม บุนนาค จึงให้แสดงเป็นพระเอกคู่กับสุทิสา พัฒนุชในเรื่องละครเล่ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็น มานพ อัศวเทพ มีผลงานต่อเนื่องทั้งพระรองและตัวร้าย จนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงประกอบชายจากเรื่อง เงาราหู ที่กำกับโดย เปี๊ยก โปสเตอร์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า